คุณยายขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อเช้าวันนี้นะจ๊ะแกงกระทือกับปลาขยง ผัดหน่อไม้ มะม่วงสุก เช้านี้ที่กรุงเทพฝนตกแต่เช้าเลยค่ะโอ้ยที่บ้าน พิโลกแดดแจ่มแจ้งแดงแจ่จากแต่เช้าเหมือนกัน ร้อนระอุไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
น่ากินมากๆสวัสดีค่ะยายอร่อยไหมคะยาคุณยาย
อร่อยค่ะ
ยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อยแล้ว สวัสดีจ้ายายน่ารักน่ารัก
สวัสดีค่ะ
เนี่ยปลาขยงเนี่ยตัวใหญ่ๆมีไข่นะกินเข้าไป คนโตต้องกินตัวใหญ่ฉันคนเล็กฉันเด็กต้องกินตัวน้อย มองหน้ามีปัญหา ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ใช่ไหมคะค่ะ ยายทานเยอะๆนะคะสวัสดีคุณยายและคุณหนึ่งน่าทานจังแกงปลาขยงทานเยอะๆนะคะคุณยาย
อืม
แกงปลาขยงก็กระถือทุกคน แกงปลาขยงก็กระถือนะจ๊ะ กระถือลือลั่นสนั่นป่า ใครเคยกินบ้างอะ หิวข้าวเลยยายสวัสดีคุณหนึ่งคุณยายกับข้าวน่ากินจังเลยค่ะสวัสดีครับผมคุณยายก็คุณหนึ่งครับผมสวัสดีครับคุณณัฐพรสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนเลยจ้าสวัสดีจ้า เช้านี้ที่บ้านยายดอกไม้นะจ๊ะผัดหน่อไม้แกงกระทือกับปลาขยงมะม่วงสุกมีอะไรไม่มีก็ขอให้มีมะม่วงสุกเข้าไว้เถอะ ยายดอกไม้กินได้ เอฟ ซี พิจิตรครับผม สวัสดียายน้องหนึ่งแกงน่ากินจัง
อืม
อ่านยกตัวไปเลยแกะระวังก้าง ด้วยนะจ๊ะเจ๊ดอกไม้จ๋า นี่กินไข่ไปแล้วไข่ปลาขยง อืม สวัสดีครับคุณยายดอกไม้สวัสดีนะจ๊ะคุณยายกินน่าอร่อยจังเลยค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกันกินเป็นตาแซบ นอคุณยายสวัสดีคุณยายคุณหนึ่งวันนี้หนูก็ หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มใช่ไหม ที่นี่หน่อไม้พัด อร่อยไหมแกงนะยาย
อร่อย
เผ็ดมากไหม ชิ้นกระถือเคี้ยวไหวไหม
อืมเคี้ยวบุกเยอะ
เคี้ยวไม่ปน กินน้ำน้ำไป กระทือเขาไม่เละอะเนาะ เคี้ยวไงเขาก็ไม่เละแล้วเขาก็จะเป็นเขาอย่างนี้เอง กระทืออะ แม่ดอกกระทือ